เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายโพธิชาแนลนะคะ
สามซ่องมันเมียจะสิใหม่ว่าจะพร้อมเมียเจ้า
อันนี้นะครับ
ฮะ
หอมมากหอมกว่าแก้มเมียครับ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมียเคยยืนใกล้แท้มาตอนไหนนี่เนาะ
วันนี้นะ วันนี้ใครจัดเมียได้เต็มที่นี่วันนี้ป้าจัดพิเศษให้นะวันเนี้ย
ถามลุงแหละ
ฮะ
เขาต้องถามลุงก่อนแหละว่าเป็นไหนก่อนลุงเป็นไหนบอก
ลุงนี่ก็สิไปแล้ววันดอก เพราะว่าจัดเมียมาเป็น
บออันเมียนะบอกคุณเมียบอกบอกคุณเมียดู
รักเมียต้องส่งเสีย อย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องใส่ใจ ไม่มีใครใหญ่กว่า
เมีย
เออเราให้ฟังแล้ว
ลูกมีคนใหญ่กว่านะ ลูกไง
พิสูจน์
เป็นไง
พี่นวัดทานกาแฟไหมครับ ทานกาแฟไหมเดินเข้ามาครับ
มาครับ ใครกินเข้ามาเลยครับ กินเข้ามาเลยนะครับชาเป็นไงชาเป็นไงฮะชาเป็นไง
เอาซองเดียวหรือสอง
น่า
ช่างพงบอกว่าสองซองไม่เท่าไหร่ขอกล่องหนึ่งไปเลย
อุ้ยอาการออกอาการออก
เพิ่นทำเท้า
สังคม เอออาการออกเอออาการออก สังคม พี่น้อง เฮ้ยอาการออก กินแล้วจังสีเลย กินแล้วจังสีเลยพี่น้อง มาทานมาทาน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเกินไปหรือเปล่ากาแฟกาแฟ
ดูตาดูตาดูตา ก็เด็กกินปุ๊บดีดปั๊บเลยนะ หัวหน้าดูตาหัวหน้า
พี่ชัยทานกาแฟไหมพี่ พี่ทานกาแฟไหมเออพี่ชัยทานกาแฟป่ะ
มาพี่ชัยมา พี่ชัยเข้ามา
เอามามามาเอากี่ซอง
แซ่บครับพี่น้อง
เอาซองเดียวหรือสองซอง สองนะ
ฮะ
จะได้กลับบ้านไวๆสองดีกว่า
เอาไม่ใช่เอ้ยมันมันไม่เกี่ยวอะไรกับไม่ไปไปอะลุง ไม่ใช่
บอกพี่น้อง
อันนี้เป็น
ไอ้ที่เป็นไงฮะ
กี่ซองเนี่ย
มัน
ฮะ
มันเป็นหอมหอมมันมัน
อ๋อห้ากล่องอันนี้โอเคเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ นี่
พี่แอนทานกาแฟเปล่า
แจ๋วมันเป็นมันมันหอมหอม
พี่แอนทานมากกาแฟ
เอาใครทานเข้ามาชิม ใครทานเข้ามาชิม ดมก่อนดมก่อนแล้วค่อยชิม ได้อันนุกกี้มาได้เลย วันนี้ให้ยูทูบเบอร์ วันนี้ให้ให้ยูทูบเบอร์ได้ทานกันทุกคนเพราะว่าจะได้เขาเรียกว่าเวลาเวลาขายเวลาอะไรเนี่ย ก็จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไง
หน้าแล้ว
ฮะ
หน้าแล้วแต่ว่ากินกาแฟใครต้องผ่านพวกผมนะครับ
โอ้ยหูกับพอดีหูตึงกับคอยกระไดไปเท่าไรแล้ว
เขาบอกว่ากินกาแฟเราจะไปดำหน้ามาสั่นหน้าจะเลี้ยวไป
แล้วแล้ว
ใจอีก
เจ้าจะดำอีกอยู่บ่
กระดำดำหน้าไม่ออกพละถ้าได้แล้วหมดแล้วหรอ
ป้า
ข้ามมันยังบ่ข้ามมันแดดฮ้อน
ป้าเทน
ฮะ
เอาเครื่องแต่งหน้ามา
ไปกับลูกอยู่กับบางกล่องก็เจ้าอยู่แล้ว
เอาเครื่องแต่งหน้ามา
ฮะ
ตาคอยดีข้างแล้วนี่
สร้างว่าแท้
อันนี้
เจ้าเจ้าเจ้าเฮ็ดจังสั่นสิบ่มีคนกล้ากิน
อันนี้ก็เป็น
มันหอมหอม
อะ
นะพี่น้องเนาะ
มาเด้อมาเด้อน้ำสิเบิดก่อนเด้อ
อุ้ยถ้าใส่หลายมันบอกแซ่บเด้
เอาต้องใส่น้อยๆถ้าหนึ่งซองอย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะ โอ้โหพี่แอนซองหนึ่งเลยนะมันจะเต็มแก้วอยู่แล้ว กาแฟป้าเห็นเขาชงกาแฟใส่น้อยๆนะ
แต่บอสครับ
พี่ชิดมีคอกาแฟอยู่แล้วตอนเช้าขาดไม่ได้ กินทุกมื้อ
กินไหมกินดูกินดู
แซ่บบ่ชิดแซ่บอยู่ครับ
ไม่ได้เวอร์ครับ อันนี้ไม่เวอร์ครับ มันจริง ๆ นะครับ
สามชั่วโมงอัพคลิปอะถาเบิ่งเอาเด้อพวกเจ้า
ไม่ลองไม่รู้
นี่นี่อาจจะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้ทานกาแฟนะครับครับ
กล่องละสามร้อยยี่สิบบาทหนึ่งกล่องมี
อะ ที่ได้สัมผัสนะครับกาแฟ TP Coffee นะครับ
หอมหอม
ของลุงพลป้าแตนนะครับ
หอมหอม
ครั้งแรกลุงชิมไปแล้วไง
อ๋อนั้นสินค้าทดลองอันนี้ของแท้
เก็บไปทางหมดเพิ่มนะคะ
อันนี้สองซองนะครับ จะเข้มข้นสองซองจะเข้มข้นมากนะครับ
ใส่สองซองเลยโห
จะมีความ
ค้างเลยค่ะ
หอมนำนะครับ หวานน้อยนะครับ
หอมนะ
ก็เหมาะสำหรับคนที่
คนที่
อ่าเป็นคอกาแฟนะครับ เรื่องรสชาตินะครับ ก็เป็นกาแฟนะครับของไทยเราใช่ไหมพี่ของไทยเรานะกาแฟนะ
ใครชอบหวาน
นะครับ ก็เป็น
เติมน้ำตาลนะ อร่อยไหมน้องแอ
อันนี้จะเป็น
อร่อยค่ะพี่
หอมนะ
มันเป็นแบบว่า
เขาเรียกว่ากลิ่นอะไรพี่
นะคะ มันไม่มีน้ำตาลสำหรับรู้ไหมคะการที่เราทานน้ำตาลเยอะมันจะทำลายกระดูกนะคะ
นะ
อ่า
อะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อร่อยไหม่ชิดอร่อยครับผม อยากดีมาเด้อ
นะ
เพราะบางคนนะ
ถ้าเกิด
ใส่
ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ได้อ่าชิมรสชาติของกาแฟหมดแล้วพี่นั่นแหละอยู่กระโจ้พี่นั่นอยู่กระโจ้
กล่องมีสิบซอง
พังเร็วนะ
อะ
กล่องมีสิบห้ากรัม ราคาสามร้อยยี่สิบบาท
ได้ยัง น้ำได้ยัง
ต่อรองได้เท่านี้นะ
หนึ่งกล่องสามร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งกล่องสามร้อยยี่สิบบาท
อืม
จริงเหรอ คนท้องก็ทานได้
แอนดูไลน์ด้วยอ๋อถ้าไลน์ในไลฟ์สดดูไม่ได้เด้อนะคะจะเข้าไปดูไม่ได้
นะ ราคานะครับราคาปกติอยู่ที่ 450 บาทนะครับครับ ก็
กินกาแฟเหรอ
โอเคโอ
วันนี้นะครับเราได้ทำโปรโมชั่นนะครับครับ
สั่งให้ค่ะ
นะครับ ราคาพิเศษนะครับ วันนี้นะครับ 320 บาทเท่านั้นนะครับครับ
สวัสดี
โอเคค่ะ เดี๋ยวส่งให้เลยนะคะอ่าออเดอร์นี้นะคะส่งให้เลย
โอ้ เพจอยากกินกาแฟ โอ้ยใจเย็นหัวหน้าอยากเอาขั้นสองไม่เฮ้ย
เรื่องกาแฟต้องชิด กินแล้วนอนเวนถูกครับ กินแล้วก็นอนเวน
กลมกล่อมไปในตัว
ลุงอยู่ท้องอยู่แอบกินกาแฟ กินได้
นั่นคนท้องก็กินได้ครับผม
อร่อยไหม
ผม
อยาก
ท้อง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
นะคะส่งให้ปีละใช่ไหมคะปีละ ขอบคุณมากๆนะคะที่
ทำหน้าดี
ที่
เมื่อวานสั่งมาแล้วนะพรุ่งนี้น่าจะได้ครับผม
เดี๋ยวส่งให้ที่แอดมิน
เอาค่าหนึ่งกล่องจัดไปครับโทรเข้ามาครับ 0 6 3 2 4 2 5 6 4 4 นะครับทุกท่านเนาะราคา 320 บาท 1 กล่องมี 10ซอง1ซองมี 15 กรัม ครับผมต่อรองได้เท่านี้ครับผม พี่น้องจัดไปจัดไป
ต่อไปลุงพลก็ไม่ต้องซื้อกาแฟตลาดแล้วนะป้าแตนก็ลองรอนับดูว่าวันหนึ่งจะหมดกี่กล่อง
ก็จากนั้น
ขอบคุณที่ทักมากเลยนะคะ
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
กล่องหนึ่งมีสิบซองนะครับ กล่องหนึ่งมีสิบซองนะครับครับนะครับ ซองหนึ่งมีสิบห้ากรัมนะครับ ก็เหมาะ
ไปเนาะ
ก็พอดีพอเหมาะนะครับ กับคนที่นะครับ รักสุขภาพนะครับครับ
จ้ะ
ฮะ
สั่งได้เลยนะคะ
โอ้ยสู เป็นเจ้าของแบรนด์ก็ซื้อด้วยอ้าซื้อก็ซื้อนะฉันอยากได้เงินกันไรเดี๋ยวซีซีให้ดอกอ้าวเออ
โทรโทรตอนนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวก็ซีให้ดอก อืม
พี่ให้ดอกมา
นะคะ เราก็จะไลฟ์จนกว่าจะ
เจ้าเจ้าสิให้ตอนไหน
หมดรายการนะคะ
ว้าย
ยาวไปเลยนะ
แต่บ้านนอกลองหรือยัง จะได้รีบกลับค่ายเย็นนี้เลย โอ้ นะ
คนนะคะก็แซว
ต้องลองนะ ต้องลอง
ไทยมัน
ทุกคนจะต้องลองนะครับ วันนี้
ใช่นะ
นะยูทูบเบอร์ทุกทุกช่อง.